คิดถึงพี่ในตอนเช้าแงนมองดูเวลาแล้วยังเหลืออีกตั้งนาน ไม่เจอพี่และใจเช้า ทุกๆการเคลื่อนไหวกลายเป็นภาพสะดุด
ที่พี่พูดในตอนนั้น ว่าเด็กไม่เข้าใจในเรื่องความรักหรอก เด็กรักใครไม่เป็นมั้งหรือว่าพี่แค่กลัวกลัวกลัวโดนผมหลอก
Something about you feels alright แค่พี่มองมาก็หวั่นไหว No matter how I try I'm falling deep inside ห้ามใจผมหน่อยได้ไหม อย่ายิ่งแบบนั้นเดี๋ยวผมตายทำให้ผมทนไม่ไหวก็เพราะหัวใจผมฟุ้งซ่านอยู่เหลือเกินอยากให้พี่เข้ามาลามใจผมหน่อยก็ผมทำได้แค่เพียงคอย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 
ปล่อยผมใจลอยไปกว่านี้
ก็เพราะว่าผมคิดมากกว่าทุกทีอยากให้ผมต้องรอนานกว่านี้ Baby can you feed me บอกคิดถึงผมสองสามที เอาแบบนี้เอาแบบนี้ก็แล้วกัน พี่ก็รู้อยู่ all I wanna do ขอบอกตามตรงเธอได้ get to ya Did I miss ไม่ได้ kiss take a list ไม่ได้ shit แค่ได้เจอ my chest wagging
I couldn't sleep, I couldn't eat, so why don't you text me back? Let me sit, let me stay, let me play แต่ขออย่าปล่อยผมเป็นสวยภาพ ถ้าที่ยังลังเล so right away what else you want เธอช่วยทำให้ชัดสักที don't push me out
Rush up act out แล้วไม่ยอมจะมาบอกว่าคิดถึงกันตลอดแค่ไม่นอนแต่ขอกอดส่งหัวใจจะไม่ตอบไม่ให้คิดกันกว่านั้นเป็นไปไม่ได้หรอก
Something about you feels so right
แค่พี่มองมาก็หวั่นไหว
No matter how I try
I'm falling deep inside
ห้ามใจผมหน่อยได้ไหม
อย่ายิ่งแบบนั้นเดี๋ยวผมตายทำให้ผมทนไม่ไหว
ก็เพราะหัวใจผมฟุ้งซ่านอยู่เหลือเกินอยากให้พี่เข้ามาลามใจผมหน่อยก็ผมทำได้แต่เพียงแค่คอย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 
อย่าปล่อยผมใจลอยไปกว่านี้ก็เพราะผมคิดมากกว่าทุกทีอย่าให้ผมต้องรอนานกว่านี้ Baby can you feed me บอกคิดถึงผมสองสามที
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ก็แล้วกันจะเก็บเอาความรักนี้ให้พี่หมดทั้งหัวใจ ไม่อยากจะซ่อนเอาไว้เพราะกลัวใจจะห้ามไม่อยู่ ถ้าพี่จะยอมรับรักแค่เพียงมองผมหน่อยได้ไหม ไม่อยากทำได้แต่คอย cause baby boy need you so bad oh ก็เพราะหัวใจผมฟุ้งซ่านอยู่เหลือเกินอยากให้พี่เข้ามาลามใจผมหน่อย ผมทำได้แค่เพียงแต่คอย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 อย่าปล่อยผมใจลอยไปกว่านี้เพราะผมคิดมากกว่าทุกทีอย่าให้ผมต้องรอนานกว่านี้ Baby can you feed me บอกคิดถึงผมสองสามที เอาแบบนี้เอาแบบนี้กันแล้วกัน
โอเค six seven eight
สวัสดีครับ
พวกเรา HOWLS ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวาน HOWLS ครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ HOWLS ครับ
สวัสดีครับเติร์ก HOWLS ครับ
สวัสดีครับ บี บี HOWLS ครับ
สวัสดีครับ ผมต้นหน HOWLS ครับ
ก็วันนี้ทุกคนตากฝนกันบ้างไหมครับ ไม่ใช่ไหม
อ่า
เอาทำไมวันนี้อ่อมกันอ่ะ ใช่เปล่า
เช็คเสียงไหมเราเช็คเสียงสักที
เสียง
นี่แบบเอ้ยไม่อยากเต้นแรงเลยทุกคนออกเสียงไม่ดังอ่ะ
เช็คเสียงกันหน่อยไหม
แต่ก็แต่ก็เต้นขอเช็คเสียงอีกรอบได้ปะเออ
นี่แหละ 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 โอเค
เอา energy นี้นะฮะ ก็นะครับผม รู้สึกว่าวันนี้เรา enjoy มาก ๆ นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้เราเดบิวต์มาเพลงเดียวเนาะครับเราเพิ่งได้เผื่อคนที่ยังไม่ได้ตามพวกเรามาก่อนนะครับผม คนที่แบบอาจจะเดินผ่านมาแล้ว เออกลุ่มนี้มัน
วง
พอได้ว่ะ เออ ลุคมันพอได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็พวกเราชื่อวง HOWLS นะครับผมเพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับผม
ใช่ครับ
ก็อืมฝากแม่ ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ทุกคนนะครับ เปิดโทรศัพท์ follow กันได้เลยนะฮะ
ครับ
follow ผมคนเดียวก็ได้ครับเจมนานะครับผม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ไม่เอาคนอื่นด้วย
เราเลยเราเลยเราเลยเราส่วนรวมเราส่วนรวม ก็ยังไงเดี๋ยวตอนท้ายโชว์ เราจะบอกวาร์ปให้ โอเคปะระหว่างนี้อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับโชว์เราก่อนนะครับผม ก็เพลงต่อไปนี้เราก็ยืมเพลงของรุ่นพี่พวกเรานะครับ มาใช้นะครับ พี่โนอึนมีใครเป็นแฟนคลับโนอึนไหมฮะ
โอ้ยเสียงดังมาก
โอเคครับ แตกต่างกับฮาวมากเลยครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ของเราก็ได้
จริง อ๋อของเราได้อยู่ใช่ไหมเราเล่นเราเล่นนะครับผม ก็ถ้าเอ่อใครอยากดูเพลงต่อไปนะครับ ขอเสียงกำลังใจหน่อยได้ไหม
เสียงหน่อยครับ
อ่าเอามากกว่านี้บูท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 เออเอามามาเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เพลง Touchdown นะครับผม
ครับผม
Let's go.
ไม่ออมนะ ไม่ออมนะ
ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับ
โอเคนะ five six
แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา Now you got me
You got me.
Oh my love it
Hey.
เจ้าที่ไม่ต้องสงสัย อยู่เท่านั้นที่หลงไหล ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรทำไม่เข้าใจ Just feel the vibe Meet you right round the city
Yeah.
ชีวิตนี้ต้องการอะไร Counting stars with you แค่เราที่รู้ You better come closer to me
You face straight out of magazine Luxury girl sitting next to me
Sitting next to me.
ใครมาปลุกฉันที
I will treat you like a princess from the palace of the penis.
ยกไปเลยขับรถพาเรแต่คงไม่พอ
ช่วยร้องหน่อยได้เปล่า
แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา Know you got me
Oh, you got me.
Oh my love it
ต้นหนมา
มองหน้าเธอรู้สึกมัน touchdown ยิ่งกว่าสามแต้มเพราะผมโดน
Yeah.
knock out
Knock
ยังไปไม่ได้คือ to make me up now ไม่เคยต้องแพ้ใคร
up down.
and then you pop out Sorry baby ช่วยผมทีนี่ตาคุณนั้นน่ะ make me crazy ชอบเธอจนหมดใจอย่าพิมพ์ทีทีเธอคงอยากตอบกลับว่าเฮ้ยจีจี
Yo เมื่อจะโดนน็อกเอาใจมันเริ่มจะ freak out จำได้เพียงแค่คิดถึงที่อยากคิดไปที่อยากลิฟได้เพียงแค่คิดทำทรงชิคๆมองตาส่งซิกเล่นโฟวิเอาสคริปต์ก็ใจมันอยากกระซิบบอกเธอ Cool burning down my city Baby girl hop on my Maserati My biscuit lonely better on the money Live like touchdown I found you baby เจอกับเธอฉันรู้สึก
ข้างหลังเห็นนะยังอ่อมกันอยู่เลยนะข้างหลังอ่ะ
เหมือน touchdown
มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาว
ข้างหลังยังไง
ชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา Now you got me
ฮุกสุดท้ายแล้วนะครับผม
Oh my love
ขอมือได้ปะ
แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา Now you got me
No, you got me.
Oh my love it
ไปโบกพร้อมกันโบกพร้อมกัน ไปไป
มองขึ้นไปบนฟ้า
ข้างหลังยังไง
ชอบที่ไม่ต้องสงสัย
ข้างๆล่ะข้างๆ
Now you got me
You got me.
Oh my love
เออ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เออ
ส่งเสียงกับวง HOWLS เย้ สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ห้าหนุ่มสุดหล่อของเรา เดี๋ยวขยับมาด้านหน้าได้เลยครับน้องๆ นี่นะครับเมื่อสักครู่นี้ เตรียมมาสองเพลง มอบความสุขกับทุกคนเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่อาร์ตให้แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
โอเค เชิญได้เลยครับ
six seven eight สวัสดีครับพวกเรา HOWLS ครับ
สวัสดีครับพวกเรา HOWLS ครับ
เย้ ทีละคนต่อได้เลยฮะ
ไป มันย้อนกลับ
ย้อนกลับโอเค
อ่ะเอา
สวัสดีครับผมต้นหน HOWLS ครับ
ต้นหน
สวัสดีครับผม บี บี House ครับ
บีบี
สวัสดีครับเติร์ก HOWLS ครับ
เติร์ก
สวัสดีครับ วาน HOWLS ครับ
วานวิ รู้อย่างนี้น่าให้วานแนะนำตัวต่อคนแรกเลยเนาะ
มันมีท่าด้วยอ่ะ
โอ
งั้นงั้นต้องเริ่มใหม่แล้วนะต้องเริ่มใหม่เลย
้
โอ้ย เริ่มใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้เล่นฮะ
ไม่เป็นไร คน
อ้าว
แต่คนสุดท้าย
สุดท้าย
พี่เจมส์เอายังไง
ไม่คิดจะคุยกันก่อนเลยนะ
ห้าม ห้ามน้อยกว่าวานนะเจมส์ห้ามน้อยกว่าวาน
ผมเจมส์ HOWLS ครับ
โอ้โห
โอ้ย
พี่อาร์ตว่าไม่ได้แล้วล่ะ เราสามคนขออีกหนึ่งรอบดีกว่า พี่เชื่อว่าทุกคนรอดูอยู่นะครับขอแบบมีสเต็ปด้วยอ่า เหมือนกับที่วานกับเจมส์เขาทำออกมาเมื่อสักครู่นี้แต่เป็นในสไตล์ของตัวเราโอเคไหมอ่ะใครดีใครดีจะเริ่มจากไหนดี
เติร์กก็ได้ครับ สวัสดีครับเติร์ก HOWLS ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
พี่ขอก่อนแล้วกัน
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> งั้นพี่ขอก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตามคิวตามคิว
อ่าจัดไปฮะ
สวัสดีครับผม บี บี House ครับ
บีบี
คืน
สุดท้ายสุดท้าย
อ่า
ยังไงดี
<laughs> ยังไงดียังไงดี
โอเค สวัสดีครับผมต้นหน HOWLS คร
ต้น
เ
ับ
หน
อ๊ะ
โอ้โห
ต้นหนเฮาส์ต้นหนเฮาส์
ไม่ผิดหวัง
ต้นเฮาหน
ไม่ผิดหวังจริงๆโอเค
ครับผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าพวกผมเดย์เป็นบอยแบนด์กัน
อ่าฮะจริงๆแล้ว
จริงๆอันนั้นอาชีพรอง อาชีพหลักพวกเราคือตลกคาเฟ่ฮะ
คือเป็นตลกคาเฟ่ที่เป็นบอยแบนด์ที่นิดหน่อย
ใช่ครับผม ครับผมใช่
ใช่ครับ
ประมาณนั้นโอเคอ่ะเอาล่ะพูดคุยกับน้องๆกันหน่อยดีกว่าเห็นว่าเมื่อสักครู่บอกว่าเพิ่งเดบิวต์เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผม
วันที่สิบสองกรกฎาคมครับ
สิบสองอ๋อก็ประมาณเดือนกว่าๆละ
เดือนกว่าๆใช่ครับผม
สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงฮะ
โอเค หันมาทางนี้ก็ต้องตอบใช่ไหม
<laughs> ต้องเราแล้วล่ะเจมส์
ครับผมก็เกิดจากการที่ว่าพวกเรานะครับผมคือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่ผมกับน้องวานเนี่ยอยู่สังกัดเดียวกัน แล้วผมก็คุยกันว่ามันเหงาอะครับอยู่กันสองคนจริง
อืม ครับผมอืม
ๆ แล้วตัวจริงผมเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ แล้ววานก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันก็เลยเงียบไปหน่อยเลยรู้สึกว่าต้องหา คนที่มา boost boost energy พวกเราครับผมก็เลยเชิญน้องๆสามคนมาฮะคัดจากแบบว่าอุปนิสัยกับความร่าเริงเป็นหลักครับผมเราเล่นเราเล่นคัดจากความสามารถด้วยและองค์ประกอบหลายอย่าง
อ่าฮะ ครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะวานเนี่ยไม่ค่อยพูดพี่ค่อนข้างเชื่อนะฮะพี่เจมส์นี่เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยพูดจริงเหรอฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าคือตอนนี้มันเรา
<laughs> แต่ดูเขาคล่องมากเลยอ่ะ
เรียกว่า เอ้ยพี่เจมส์นี่คือแบบว่าความจริงเขาจะเป็น
เออ
introvert นิดหน่อยๆครับผมจะไม่ค่อยพูดค่รับผมแต่ว่ารักหมดใจ
อา นี่
ใช่
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจใช่ไหมโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเวทีเดี๋ยวพาไปกินนม
นี่ <laughs> โอ้ดูแลน้องๆดีมากนะฮะอ่ะแล้วสำหรับวงนี้นะครับนี่คือครั้งแรกไหมครับที่ได้มาร่วมงาน Praew Charity
คือ
นี่ไม่
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับครั้งแรกเป็นของแพรวทอครับ
โอ้ครั้งที่สองแล้ว อ่าฮะโอเคแล้วครั้งนี้เป็นยังไงบ้างได้มาเจอเจอกับแฟนๆในงานวันนี้ครับผม
ครับผมก็เอาจริงพวกเรารู้สึกแบบเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ทาง Praew Charity ให้เราแบบมาได้ perform บนเวทีนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงพวกเราก็ขอยินดีด้วยกับเอ่อการครบรอบ
อืม
สี่สิบหก ปีของแพรวครับผม
อืม
ใช่ครับ
เนาะวันนี้ก็ได้เจอกับแฟนๆด้วยแล้วก็ได้แบบ perform นะแบบสองเพลงส่งต่อความสุขให้กับทุกๆคนนะฮะพูดถึงสองเพลงวันนี้นิดหนึ่งนะฮะโชว์ของเรานี่คือตอนนี้เรามีซิงเกิลของตัวเองเรียบร้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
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 ใช่ไหมใช่ไหม
ครับเพลงเดียวครับเพลงเดียว
อันหนึ่งเพลง
ครับผมกดดันกดดัน
ก็คือ
ซี อี โอ ให้หน่อยครับผม
อ่านั่นก็คือเพลงนั่นคือเพลง
เพลงร่ามใจ Puppy Love ครับผม
มั่นใจ ครับ
เอ้ยล่ามใจนั่นเองนะฮะพูดถึงเพลงนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็เพลงนี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนฟังนะครับล่ามใจนะครับผม Puppy Love มันคือความรักของน้องหมาผมผมว่าหลายๆคนคงมีใช้หมาเด็กอยู่ในใจนะครับผม
อื ม
ก็อยากบอกว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่อ่าสื่อถึงว่าเวลาที่หมาเด็กตกหลุมรักพี่สาวมันเป็นยังไงนะครับผม
โอ้
ครับผม
คมจัด
ตายแล้ว
คิดได้ตะกี้นี้
พี่สาวว่าไงบ้างฮะตกหลุมรักไหมตอนนี้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้บอกว่าละลายไปหมดแล้วใจละลายไปหมดแล้วนะฮะเออโหน่ารักมากน่ารักมากแล้วก็สามารถไปหาฟังได้พร้อมกับมีมิวสิกวิดีโอด้วยไหมฮะ
มีครับผม
มีครับผม
สามารถไปชมได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วซิงเกิลต่อๆไปล่ะเออ
ยังไงครับ
ซิงเกิลต่อ
นะครับซิงเกิลต่อไปก็รับรองว่ามีแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้อยู่ใน process ของการทำงานอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ต้องพูดว่า
อืม
HOWLS เนี่ยเรามีคอนเซปต์เพลงที่หลากหลายก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ทุกคนจะได้ฟังเพลงต่อไปของพวกเรานะครับแต่ว่าไม่รู้ทุกคนอยากฟังไหมฮะดูแบบดูแบบตึงกันมากเลยนะฮะอยากฟังกันไหมฮะ
โอ้โห อยากฟังหรือเปล่าอยากฟังหรือเปล่าโอ้โห
อืม
คือถ้ากรี๊ดดังขนาดนี้ปล่อยได้เลยนะฮะตอนนี้
อ่า
เอาเลยไหมครับ
สามารถปล่อยตอนนี้ได้เลย <laughs> ปล่อยได้เลยโอเค อ่ะแสดงว่าทุกคนนี้รอที่จะฟังเพลงต่อไปเลยนะฮะมีอะไรอยากจะเสริมไหมได้นะ
เอ่อยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอขอบคุณทางงาน Praew Charity ก่อนนะผมที่
ครับผม
จัดโครงการดีๆขึ้นมาครับผมที่ได้ร่วมมือกับทางสยามพิวัตรด้วยเนาะใช่ครับที่เอ่อจัดโครงการระดมทุนครับผมช่วยผู้ประสบภัยนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุฉุกเฉินครับผมแล้วก็ยังสร้างโอกาสให้กับเด็กๆด้วยครับผมขอขอบคุณทาง Praew Charity มากๆครับ
ว้าวน่ารักมาก
ครับ
แล้วก็ปีนี้คอนเซปต์คือ growing together ครับน้องๆ
ใช่ครับผม
นะครับนี่อยากถามมุมมองเลย ของแบบเด็กรุ่นใหม่สำหรับคำนี้นะ growing together มีความรู้สึกหรือความคิดเห็นยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากๆครับที่ HOWLS เนี่ยเอ่อนอกจาก
อืม
debut stage stage stage
<laughs> เดบิวต์
เต
โอเค
ตั้งแต่
เตชครับผม
Debut stage debut
แก้ด้วยแก้ด้วย
ครับผม
อ่า
ไม่ใช่มุกแหละแต่ช่วยตบให้หน่อย
<laughs> โอเค เขาขายเขาขายตลกจริงๆนะเนี่ยเขาขายตลกจริงๆ
<laughs> ก็
โอเค พี่อาร์ตเชื่อแล้วเจมส์
นอกจาก debut stage เนี่ยครับผม stage แล้วโอเค
อ่าฮะ
debut stage นะครับผมเวทีแรกของพวกเราจริง ๆ แล้วอะครับคือแพรวครับผม
โอ
เพราะงั้นมันจะตรง้คอนเซปต์กับคำว่า growing together คือ
อือหือ
เราอะรู้สึกเหมือนเราโตพร้อมกับแพรวเลยครับผม
อือหือ
ใช่เรารู้สึกว่าเอ่อขอบคุณแพรวมากๆที่ให้โอกาสพวกเรา
ครับ
ได้ร่วมเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยหวังว่าแบบแพรวก็จะ support พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับพวกเราก็อยากเติบโตไปพร้อมกับแพรวครับผม
โอ้ น่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อย เติบโตไปด้วยกันนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วกันครับให้น้องๆวง HOWLS นะครับได้ฝากผลงานหรือช่องทางการติดตามของน้องๆทุกคนได้เลยครับผมเชิญเลย
ฝากติดตามพวกเรา HOWLS ด้วยนะครับ ที่ ไอ จี แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ เป็น H O W L S ครับ underscore O F F I C I A L นะครับ HOWLS underscore official ครับ
อืม
และตอนนี้นะครับก็สามารถรับฟังรับฟังเพลง
นี่แล้วฟัง
เออ แล้ววงผมตลกวงผมตลก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เข้าใจแล้วทำไมต้องมีหลายคนนะฮะช่วยกันตบมุกช่วยกันแก้นะ เออ ดีฮะต่อเลยครับ
ใช่ครับผม ครับ สามารถฟังเพลงของเราได้ทุก streaming platform เลยนะครับ แล้วก็สามารถดู เอ็ม วี ของพวกเราได้ที่ YouTube HOWLS Official นะครับ